มาออกแล้ว ขณะนี้ออนแอนออนเป็นตัวนำคู่เลิฟทันเดอร์ อาทอที่สาม โพรมิสเมที่สี่ ที่โค้งไปสามออนแอนออนเป็นตัวนำ
ชินคันเซ็นขึ้นมา ชินคันเซ็นขึ้นไป
อาทอที่สอง
ชินคันเซ็นขึ้นไป
เลิฟทันเดอร์ที่สาม
เซ็นที่สี่
ชิงคันเซนที่สี่ โพมิดเมที่ห้าต่อไปเป็นสเพนเดอร์ ที่โค้งไปสองออกทางตรง
อาทอสเป็น
อาทอสเป็นตัวนำขณะนี้อาทอสเป็นตัวนำเลิฟทันเดอร์ที่สองชินคันเซนที่สาม ขณะนี้อาทอสเป็นตัวนำ ชินคันเซนเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้อาทอสเป็นตัวนำชินคันเซนเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้อาทอสเป็นตัวนำชินคันเซนที่สองสเพนเดอร์ที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ออนแอนออนเป็นตัวนำคู่เลิฟทันเดอร์ อาทอที่สาม โพรมิสเมที่สี่ ที่โค้งไปสามออนแอนออนเป็นตัวนำ
ชินคันเซ็นขึ้นมา ชินคันเซ็นขึ้นไป
อาทอที่สอง
ชินคันเซ็นขึ้นไป
เลิฟทันเดอร์ที่สาม
เซ็นที่สี่
ชิงคันเซนที่สี่ โพมิดเมที่ห้าต่อไปเป็นสเพนเดอร์ ที่โค้งไปสองออกทางตรง
อาทอสเป็น
อาทอสเป็นตัวนำขณะนี้อาทอสเป็นตัวนำเลิฟทันเดอร์ที่สองชินคันเซนที่สาม ขณะนี้อาทอสเป็นตัวนำ ชินคันเซนเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้อาทอสเป็นตัวนำชินคันเซนเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้อาทอสเป็นตัวนำชินคันเซนที่สองสเพนเดอร์ที่สาม